นี่ลดขั้นตอนเลยครับ ให้เราแปะเอง สุดท้ายก็ไปหย่อนกระเป๋าอย่างเดียว
He'll be five in December.
But mine
Same.
Mm-hmm.
I know.
เราอยู่กันที่สนามบิน
ออร์แลนโด
ออร์แลนโด รัฐฟลอริดานะครับ มาทำอะไรกัน <laughs> ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ แต่ที่มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอันหนึ่ง ซึ่งป่านประทับใจมากตั้งแต่ตอนมาแล้ว เนื่องจากทุกคนนะ ก็แต่งใส่ชุดแต่งตัวถือ prop และก็น่ายินดีแทนเมืองนี้ที่มีสถานที่นี้ทำให้นักท่องเที่ยวอ่ะ มาที่เนี่ย โดยจะมาเฉพาะสถานที่แห่งนี้เลยนะครับ แล้วแล้วเราจะไอ้นี่ทำไมในเมื่อเดี๋ยวต้นเดี๋ยวชื่อคลิปเราก็จะบอกอยู่แล้วว่าเรามาที่ไหน โอเค เรามาดิสนีย์นะครับ แล้วก็มาเช่ารถนะครับ เพื่อเดินทางพี่แดงของเรา เจ๋งมากเลยนะ คือมันจริงๆมันเลือกคันไหนก็ได้แหละ ทั้งแถวนี้เลยนะ ที่นี่คืออะไรนะ Disney Spring ครับ ซึ่งคือ
เหมือนเป็นห้างของดิสนีย์อ่ะ
ตามนั้น <laughs> ไม่รู้อะไรสักอย่าง เราเพิ่งมาถึงวันแรกครับ ออกจากฮูสตันตีสาม มาถึงนี่ก็หกโมงแปดโมงประมาณนั้น เราก็ยังจะไม่ได้เข้าดิสนีย์นะครับเต็มตัว ก็รอบๆก่อนเตรียมความพร้อม แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อกันพรุ่งนี้ แต่นี่นะ ขนาดยังไม่เข้าอ่ะ รู้สึกมีมนต์สะกด มีบรรยากาศอบอวล ผู้คนน่ารัก ทุกคนเหมือนมีจุดหมายเดียวกัน ในนี้ส่วนมากมันก็เป็นร้านค้าครับ ทีแรกว่าจะไม่ถ่ายนะ แต่มันน่ารักครับ อดใจไม่อยู่จริงๆ เก็บเอาไว้ดูนะ เราคงไม่ได้มาบ่อยๆ เป็นร้านที่ขายของแต่คริสต์มาส
ใช่เป็นอะไร
โอ้ยอันนี้เป็นมิกกี้เมาส์ที่หูเป็นแจ็ค ว้าว
มันคือรูปอะไรอ่ะ
อย่างกับมีเวทมนต์หมาเขาไง
อ๋อไม่น่ารักอ่ะ
น่ารัก ว่าจะไม่จะไม่อะไรแล้วนะหมายถึงว่าอยากมาเที่ยวเฉยๆแต่ว่า พอเรามาได้ดูพวก Product อะมันก็ได้แรงบันดาลใจครับเอาไปทำงานนะอันนี้มันเป็น ornament นะมันเอาไว้แขวน แต่เขาก็ทำแบบมีฐานใช่เปล่าอารมณ์ก็คือจบคริสต์มาสอะ ก็ยังเอาไปตั้งได้เออแล้วการที่มันมีฉากเฉิกอย่างเงี้ยเช่น นี่ อย่างเงี้ย เออมันก็เพิ่มเสน่ห์ให้จากตัวละครเดียวกันน่ะแต่ทำให้มันมีเรื่องราวได้ งั้นป่านก็ไปประยุกต์ใช้กับงานได้นะ แล้วก็เหมือนมันดลใจจริงๆนะจริงๆป่านก็มีออกแบบไปบ้างแล้วนะครับที่เป็นตัวละครแล้วก็มีฉากมี prop ที่ มันเหมือนมี story อะเออนี่ไม่ได้มาดูมีอะไรที่หลากหลายก็เพิ่มไอเดียขึ้นเยอะเลย อันนี้เป็นขาย ผ้าใบเป็นภาพพิมพ์ น่ารักดีนะไว้แขวน
ไม่แบบให้ศิลปินหลายๆคนมาวาด
เออเป็นเป็นแบบออกแบบใหม่ Oh my god เขาวาดอยู่ครับ เราขออนุญาตเขาแล้วนะ เขาเป็น animator เลยอะ ว้าว เออทรงพลังมากเลยอะ ขนลุกบอกไม่ถูก ของจริง นี่นะเป็นแบบสดๆเลยนะครับเขากำลังวาดเลย เฮ้ย อันนี้เจ๋ง เราสามารถสั่งไซส์ เลือกกรอบ เลือกภาพได้ตามที่เราต้องการเลยครับ แล้วก็ปริ้นกันให้เดี๋ยวนี้เลย ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่เทคนิคที่ปริ้นเหมือน ปริ้นเป็นเหมือนภาพพิมพ์ ภาพพิมพ์แบบ woodcut ใส่กรอบแบบ ไม่มีกรอบ ใส่กรอบมีเมาส์ โอ้โห หลากหลาย อยากได้กระดาษหรืออยากได้ผ้าใบ สุดยอด <laughs> ชอบแบบนี้ชอบภาพวาดที่มันดูเด็กๆไร้เดียงสา ขาดขาดเกินเกินอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วมัน ยิ้มได้ดี โอ้ยนี่งานแกะไม้ครับตรงสายนี่แต่ราคาก็ไม่เบานะ นี่ โอ้สุดยอด ดูลายไม้สิ นี่อย่างเจ๋ง เข้าไปเมื่อตะกี้นะครับ เป็นรวมพวกงานอาร์ตจากศิลปินต่างๆหลังนี้โดนใจ ใครบ้างจะไม่ชอบ Star Wars ก้มหน่อย
โดนตกไปเรียบร้อย
คือตอนนี้ต้องตั้งสติดีๆมากเลยครับเพราะมันน่ารักน่าซื้อไปหมด คือถ้าแบบ รวมตัวนิดนึงกลับบ้านไม่ได้เลยนะครับหมดตัวแล้วเนี่ย
แล้วทำเป็นแค่ magnet ก็ได้นะ
โอ้ กรอบโทรศัพท์ on demand ก็มานะครับสั่งรูปได้ปริ้นได้เลือก รุ่นโทรศัพท์ได้ ป่านว่านอกเหนือจากจะเป็นพวกแรงบันดาลใจนะไอ้ดิสนีย์เนี่ยการขายอ่ะต้องยกให้เขาเหมือนกันนะ น่าจะเป็นแบรนด์อันดับต้นๆอ่ะที่ เป็นโคตรของ merchandise อ่ะมีหลาย เอส เค ยู มาก เวลาเห็นคนทำอะไรอย่างมีสมาธินี่ มันได้แรงบันดาลใจดีนะครับแล้วมันดูทรงพลังดี มันจะสนุกเกินไปแล้วครับ <laughs> และสิ่งที่น่ากลัวก็คือการอุปทานหมู่ เพราะว่าเราเห็นน่ะ คนหยิบของหยิบของมาแล้ว เฮ้ย เริ่มจิตใจหวั่นไหว หรือเราจะต้องหยิบมั่งวะ ช่วยด้วย อื้อฮือ ช่วงนี้ป่านมา มันเป็นต้นพฤศจิ เขาก็เลยมีธีมคริสต์มาสแล้วครับ ยิ่งหนักเลยทีนี้ <laughs> สำหรับป่านไม่เท่าไหร่นะ แต่คนอเมริกันเนี่ย เขาอินคริสต์มาสมาก
I get it now.
แล้วในร้านน่ะ เขาก็จะเปิดเพลงดิสนีย์วนๆใช่เปล่า แล้วถ้าเราสังเกตแล้วเราฟังดีๆ ก็จะมีเสียงบรรยากาศคนร้องตาม แล้วก็บางคนออก acting ด้วยครับ สนุกมาก <laughs> ทุกคนทำโดยที่แบบเป็นธรรมชาติมากๆเลย ทุกคนเป็นเจ้าหญิง นี่คือเรายังไม่ได้เข้าดิสนีย์เต็มตัวนะครับ มาแค่ช็อปรอบนอกของเขา เราเดินไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหนื่อยมาก <laughs> พรุ่งนี้น่าจะของจริง น่าจะขาแตกกันเลยทีเดียว แล้วก็ซับจางกันดีเลยทีเดียว เขาว่ากันว่ามาเที่ยวดิสนีย์อ่ะ มันไม่ใช่การพักผ่อน มันคือการเที่ยวเชิงประสบการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าสบาย มันคือเลโก้อ่ะ ยอด มันคือเลโก้ ใหญ่มาก มันก็คือร้านเลโก้อะนะ สะใจ แล้วมีตรงนู้นด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายกัน เป็นมังกรอยู่ในน้ำ ก็เป็นเลโก้นะครับ ไป ไปดูกัน นี่เป็นร้านเลโก้ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเดินมา อื้อหือตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นน้ำตาลและช็อกโกแลตครับ นะแบบอย่างหนาแน่น <laughs> เหมือนตัวเองอะตกอยู่ในถัง เอ็ม แอนด์ เอ็ม
อ๋อไม่ใช่พวงนี้
นี่ที่ Target Orlando เลยมีสินค้าดิสนีย์ไปโดยปริยายนะครับ ใกล้แหล่ง ก็ได้รับอานิสงส์เนาะ ดูสิ มันทำให้ <laughs> เขาเรียกว่าชุมชนเจริญได้นะ จากดิสนีย์เนี่ย พรุ่งนี้เจอกัน